เอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติยังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสา ติ โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสทัมมสารติสันตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุ ตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ วะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
ชยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังลาคัปปะโตภโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปฏิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลปันตเทปทักขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโมคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปโมทติสุนังคัตตังสุมังคะลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพ มจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานลพันตเตปทักขิเนอยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปะโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานลพันตเต ปทักขิเน
ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ พวกเราทั้งหลาย ได้สวด มนต์ ข้ามปี ตั้งแต่ พุทธศักราช 2553 ปีเสือผ่านพ้นไปแล้ว เรียกว่าผ่านยากผ่านเย็นเหลือเกิน หลายชั่วโมง เอา พละกำลังต่างๆของท่านสาธุชนทั้งหลายรวมทั้งอาตมาภาพด้วยก็เกือบจะหมดไปแล้ว แต่ว่ายังมีกำลังสำรองอยู่ รอสำหรับในปีกระต่าย ปีพุทธศักราช 2554 ข้างหน้า ที่พวกเราทั้งหลายได้ สวดพระพุทธมนต์ตั้งแต่ต้น อาตมาภาพก็ได้มอบหมายให้ท่านพระครูสุธีสุตสุนทร และท่านพระครูวินัยทรพดุล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้นำสวด คณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาสวด หลายท่านก็รู้สึกว่าเสียงสวด จะดังกว่าพระอีก แสดงว่า ได้ฝึกซ้อมมาดี เพื่อจะส่งปีเสือให้ข้ามพ้นไป เราจะได้มีปีใหม่ ในปีกระต่าย ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราสวดมนต์สวดพระพุทธมนต์ทั้งหมด ที่เป็นพระพุทธมนต์หรือบทสวดต่างๆเป็นคาถาจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นคาถา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงใช้ในขณะที่ยังทรงพระชนอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้น มีพระคุณ มากมายมหาศาล เราไม่สามารถที่จะนับได้ แต่ย่นย่อลงแล้วเหลือสาม คือพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณและพระปัญญาคุณ ต่อหน้าท่านทั้งหลายนี้ก็คือ พระเจ้าล้านทองพระประธานของวัดพระแก้วนี้จะเห็นได้ว่าที่เป็นลักษณะที่ว่ามีพระปัญญา มีพระมหามีพระปัญญาคุณมีปัญญาเฉียบแหลมสามารถตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือ มีสัญลักษณ์ก็คือพระโมรี ที่ว่ามีพระโมรีก็แสดงเห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าถ้าเป็นพระสาวกไม่มีพระโมรีทั้งสองด้าน พระสารีบุตรโมคคัลลานะไม่มีพระโมรีถ้าเป็นพระพุทธรูปมีพระโมรี เป็นยอดแหลมออกไปแต่ความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นมนุษย์แต่ว่าอันนี้เป็นศิลปะทางด้านพุทธศาสนา ให้เห็นว่ามีพระปัญญามาก จึงเรียกว่ามีพระปัญญาคุณ สองก็คือบริสุทธิคุณการสร้างพระพุทธรูปก็มีความหมดจด ผ่องใส แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณดูที่พระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระเจ้าล้านทองของเรานี้มีอายุ700กว่าปีได้สร้างไว้ประมาณพ.ศ. 1870 ที่เมืองเชียงแสน โดยพระเจ้าแสนเมืองมา ชื่อว่าพระเจ้าล้านทองคือน้ำหนักของทองที่หล่อในตอนนั้น พระพุทธรูปองค์นี้มีความสำคัญ เนื่องจากว่าเป็นศิลปะ อินเดียปาละ ศิลปะอินเดียนี้ก็มีศิลปะ คันธาระโจระ มัทุราคุปตะ แต่ว่าศิลปะ ที่ พระประธานที่เราเห็นนี่เป็นศิลปะแรกของอินเดีย ก็จะเกิดขึ้นในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชประมาณพ.ศ.
1020 ประมาณพ.ศ. ขอโทษพ.ศ. 220 แล้วก็ต่อจากนั้นพระเจ้าอโศกก็ได้ส่งพระธรรมทูตมายัง ดินแดนแคว้นต่างๆของเราในสุวรรณภูมิได้มาครั้งแรกที่นครปฐม แล้วก็ได้ประกาศเผย แผ่มาตามลำดับ พระพุทธเจ้า ที่ได้เจริญพรนะว่ามีพระคุณใหญ่3ประการก็คือพระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณคือศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาเมตตาการุณ ไม่เคยมี ความเดือดร้อนใดๆไม่มีสงครามใดๆที่เกิดขึ้นจากพระพุทธศาสนาเพราะนั้น ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี้ ทรง สั่งสอนให้ประชาชนให้พุทธศาสนิกชนได้มีความสงบ ให้พิจารณาภายในตน ให้มีชัยชนะแต่ว่าชนะพระพุทธเจ้านั้น ท่านประกาศว่าชนะประเสริฐที่สุดก็คือชนะตนเองคือชนะความโกรธความโลภความหลงต่างๆชนะใจตนเองนี่เป็นการเป็นชัยชนะที่ประเสริฐที่สุดเพราะนั้นในโอกาสปีใหม่ พุทธศักราช 2554 นี้ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์จึงขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พร้อมกับด้วยพระบารมีของพระประธานคือพระเจ้าล้านทอง ที่สถิตประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนี้ รวมทั้งด้วยจิตด้วยใจที่พวกเราทั้งหลาย มีศรัทธาประสาทะมีความมุ่งมั่นและก็ได้มาสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้ ขอบุญกุศลต่างๆเหล่านั้นจงได้เป็นตบะเดชะพระปัจจัยประทานพรให้ทุกท่าน ได้ไกลจากสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ขอให้สำเร็จผลในการงานการเงินการดำเนินชีวิต อย่าได้มีปัญหาและอุปสรรคใดๆขอให้ทุกท่านจงประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปริภาณคุณสารสมบัติตลอดปีพุทธศักราช 2554 เทอญ ชยันโตโพธิ
ยาโมเลสักยา นันทิ วัฒโนเอวังกวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง จากัมมังปทากินัง กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเท ปทากิเน โยมเสียบเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยว
โยมทางนี้มาจะพรมแล้ว พรมน้ำมนต์ก่อนนะพรมแล้วก็เชิญออกทางนี้ เนี่ยนะ น้ำมนต์นี้พวกเราทั้งหลาย สร้างมาพร้อมกัน สร้าง2 ปี 2 ปี
เดี๋ยวออกทางด้านขวา
เดี๋ยวโยมมางี้ <laughs> มางี้นะ เดี๋ยวคนที่ได้แล้วออกแล้วออกแล้วออกไปเลย
ขวาเลย
ออกไปเลยออกไปเลย